สวัสดีครับ วันนี้จะมานำเสนอวิธีการใช้สคริปต์นะฮะของอาชีพElemental Master นะครับผม คือความยากอ่ะมันอยู่ตรงที่ มันต้องใช้ของแล้วก็ใช้ skill ซ้อนกันนะฮะ ตอนแรกลูกค้าแจ้งมาก็งงนะว่ามันใช้ยังไง พอดีได้คุณ นะฮะ โอเคพอดีได้คุณฤทธิเดชนะครับผมนะฮะ ก็เป็น ลูกค้าประจำเลยนะครับผมเนี่ย เป็นคนที่เล่น เก่งมากเล่น ทุกตัวละคร ได้หมดเลยนะฮะ แล้วล่าสุดนี้ก็ทดสอบมาแล้วว่า Class4เนี่ย skill ก็ใช้ได้หมดนะครับผมไม่พบ bug อะไรนะครับผม ก็ขอขอบคุณไว้ล่วงหน้าด้วยนะครับผมว่าโอ้เป็นคนที่ทดสอบเกมเก่งมากๆก็เป็นคน สอนผมด้วยแหละว่าไอ การใช้ skill ของอาชีพเนี้ย Summon เนี่ย มันใช้ยังไง เรียกมันออกมาได้ยังไงนะครับ ก่อนอื่นเลยเข้าเรื่องเลยให้เราไปที่เมือง เปลี่ยนอาชีพ Class4ก่อน นะฮะเพราะว่าของขายมันจะอยู่ที่นั่นหมดเลย นะครับ เมืองเปลี่ยนอาชีพรู้สึกเราเคยลงเอาไว้ในเพจ แล้วนะฮะแต่มันลบข้อมูลไปหมดแล้ว คราวนี้ผมต้องอัดใหม่ ไปเมืองนักดาบเลย เมืองนักดาบเสร็จ ก็ขึ้นเรือ เลยนะครับ ขึ้นเรือ นะครับ เรือคันนี้ ไปเมืองแรกนะครับ เสร็จแล้วเมืองเนี้ย จะเป็นเมืองเกี่ยวกับ Class4ทั้งหมดนะครับให้จำเมืองนี้เอาไว้เลยนะฮะไม่ว่าจะมาเปลี่ยนอาชีพ หรือจะมาซื้อของนะครับผม ก็จะมาได้ที่นี่ หมดเลย รู้สึกว่าน่าจะซื้อจากตัวนี้นะเนี่ยครับ เราต้องซื้อของพวกนี้ก่อน ที่จะใช้เรียก summon ได้นะครับผม แต่ละอันก็คือแต่ละธาตุนะฮะเห็นไหมครับอันนี้ธาตุแสงนะครับดินไฟ พิษน้ำแข็งนี่นะฮะ ซื้อติดเอาไว้เลย สมมติผมซื้ออย่างละ5เอาไว้นะฮะ ถ้าไม่มีก็เรียกไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันเหมือนว่า ธาตุชนิดนี้มันเอาไว้แปลงร่าง summon เป็นร่างที่2นะครับ เพราะปกติเล่นคลาส3เนี่ย มันจะแปลงร่างได้แค่ ร่างเดียวนะฮะ โอเคเดี๋ยวคราวนี้เราลองมา พาไปที่เปลี่ยนอาชีพคลาส4นี่นะครับจะได้ทีเดียวเลย จะต้องอัดหลายคลิปนะฮะ มาบ้านหลังนี้นะครับ นี่ก็มีของขายนะครับ อาวุธเลเวล5นะครับ ของแต่ละอาชีพ เลยนะครับ นี่ครับ ของจำเป็นของแต่ละอาชีพ คือมันมีอะไรแล้วก็เอามาใส่นี่นะครับ อันนี้คุยเรียกนะมีหมดเลย โอเค ก็ลองมาดู นะครับ ขึ้นมาชั้น2มาห้องสุดท้ายซ้ายมือ นี่ครับ ก็มาเปลี่ยนอาชีพ กับเจ้านี้เลย ตัวนี้เลยนะครับผม นี่ฮะ ต้อง เต็มทุกอย่างนะครับ ถึงจะมาเปลี่ยนอาชีพได้ โอเค คราวนี้เรามาลองเมืองที่เงียบๆกันดูแล้วกันนะฮะ ก็เริ่มแรกเลย เราต้องดูก่อนว่าเรามีธาตุ ครบหรือยัง นี่ครับธาตุพื้นฐานเลยเห็นไหมครับ เรามีสี่ธาตุ จริงๆการใช้ธาตุพวกนี้มันสามารถใช้ปีกย่อยได้อีกนะครับ อย่างเช่นเราจะซัมมอน อันนี้ธาตุอะไรเนี่ย ธาตุน้ำนะฮะ มันก็บอกว่า ใช้3 crystal ball ก็ได้นะครับ6 crystal ball ก็ได้หรือเป็นก้อนใหญ่ก็ได้ มันสามารถใช้เป็นปีกย่อยได้นะฮะ ใช้อันที่มันเป็นปีกย่อยได้เห็นไหมครับอันนี้เล็กไปก่อนก็ได้ อันนี้ผมเตรียมก้อนใหญ่หมดละ นะครับ นี่ก็ summon ใช่ไหม ธาตุไฟนะผมก็เตรียมก้อนใหญ่มา ธาตุดินผมก็เตรียมก้อนใหญ่มาโอเคคราวนี้เดี๋ยวเรามาไล่ตั้งแต่ ธาตุนี้เลย นะฮะ ธาตุน้ำน้ำแข็งใช้นี้มันจะใช้นี้เรียกออกมานะครับ เห็นไหมครับ ออกมาละ คราวนี้ก็ไป ข้ามขั้น เป็นธาตุน้ำเนาะเมื่อกี้เราก็ดูที่มันเป็นธาตุน้ำ summon ออกมานะ water นี่คือธาตุน้ำนะครับ ปั๊บนี่เป็นร่าง2ละ เห็นไหมครับ มันสามารถใช้ skill โจมตีหมู่ได้ถ้าเจอ monster มาลุมนะครับผมอย่างเช่นเดี๋ยวผมทำให้ดู เอามาสัก20ตัว การให้มาโจมตีเราต้องมาที่ตรง Class3นะครับ มันจะมีบอกว่าเลเวล1ทำอะไร2ทำอะไรเรามาเปลี่ยนเลเวลในนี้ในตอนทำนะฮะ นี้เรียกเลเวล3นี่เห็นไหมมันใช้ท่าละท่าหมู่ เห็นไหมท่าหมู่ เนี่ยครับ มันจะบอกเลยว่า อันนี้ ถ้า1 passive ก็น่าจะอยู่เฉยๆ defensive ก็ป้องกันนะฮะ offensive เหมือนกัน ประมาณนี้ครับ แต่ว่าถ้าเลเวล4นี่คือ ถ้าเลือกเลเวล4นี่คือยกเลิกตัว ไป โอเค มันออกไปแล้วนะฮะ คราวนี้เรามาต่อที่ ลม เราเรียกลมมานะธาตุลมก็ใช้นี้ครับโลกวิวนะครับ ออกมาละ คราวนี้เราก็อัปเกรดมันเป็นร่าง2ลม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  ผมก็เพิ่งลองมั่วๆเนี่ยนะ อันนี้น่าจะลม นี่ลมจริงด้วย อัปเกรด นี่คือร่าง2นะฮะ เอานี่เอาไปก่อนแล้วกัน กลับไปก่อน ไอ้กาเนี่ยออกไป คราวนี้เราก็ให้มันต่อสู้ เราก็อย่าลืม เอา skill เนี้ยเป็นคัสเป็นเลเวล3ไว้ นะฮะ แล้วมันจะสู้ ผมเรียกมอนมาเลยป้าบ ป้าบ นะแล้วก็ใช้ให้มันต่อสู้ เห็นไหม โอ้ โหดนะฮะ แต่รู้สึกธาตุน้ำเมื่อกี้มันจะเล่นวงกว้างกว่านะเท่าที่สังเกต รู้สึกมันจะวงกว้างกว่า โอเค คราวนี้เราก็มาลอง เดี๋ยวเก็บไปก่อน เก็บมันก็คือเลเวล4เก็บมันไป ที่ลอง ลมละ คราวนี้เรามาลอง เอาไฟที่หลังก่อนเอาดินก่อนดินธาตุดิน ดินก็ก้อนนี้ ออกมาละ แล้วก็ เปลี่ยนเป็นร่างสองของธาตุดิน นี่คือดินเปลี่ยน มาได้จังหวะเนาะ ธาตุดินมีท่าหมู่ไหมมีหมู่ด้วยนะครับมีท่าหมู่ด้วย โอเคแรม เป็ดแรมเป็ด นะฮะคราวนี้เราก็ เก็บมันไปก่อน เก็บมันไปก่อน คราวนี้มาเรามา summon ธาตุไฟนะฮะ ธาตุไฟก็ นี่ Flame Heart หัวใจ ออกมา ป้าบเรียมออกมาแล้วนะฮะตรงแบบนี้เลย แบบนี้เลย งดงาม ไปร่างสุดท้าย ไฟ นี่ครับหล่อไหม ธาตุไฟยังหล่อเลย นี่โคลิ่งมา ใช้ท่า โอ้โห ท่ามันสวยจริงๆ ขอลองดูอีกทีสิ มันใช้ตลอดไหม รู้สึกว่ามันจะอยู่มีเวลาจำกัดที่อยู่ของมันนะ 1,500 วินาทีนะครับ เวลา พอหมดแล้วก็เรียกมาใหม่ ถือว่าช่วยได้เยอะเลยนะครับช่วยได้เยอะเลยอันนี้ จริงๆมันมีตัวซัมมอนลับอยู่ตัวนะครับ ก็ หาทางเรียกมันออกมาไม่ได้แต่รู้ว่ามันต้องใช้พิษ ผมก็ไม่รู้ว่าใช้พิษอะไรนะผมก็เลยเหมามาหมดเลย เหมามาหมดไม่รู้จะต้องใช้พิษอะไรเรียกมันออกมาฮะถ้าใคร รู้ก็แจ้งมาด้วยนะครับจะได้ เป็นความรู้นะว่าจะเรียกไอ้ตัวนี้ออกมาได้ไง แต่มันต้องใช้พิษนะฮะ อันดับแรกเลยเนี่ยต้องเรียก ตัวธาตุดินมาก่อน มันต้องใช้ผ่านธาตุดินนะฮะ ครับ เรียกธาตุดินมาปุ๊บ รู้สึกเราต้องกดใช้พิษ แต่พูดถึงผมไม่รู้ว่าพิษอะไร นะ เสร็จแล้วก็ถึงจะต้องใช้เรียกซัมมอนมันออกมา เนี่ยครับน่าจะเป็นพิษพวกนี้แหละได้ นะฮะนี่คือตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ ลองดูซิจะเป็นยังไง เอามา ลองตีดูซิ โอ้โจมตีด้วยพิษ ก็ แรงเข้าท่าอยู่นะ โอเคใช้ได้เลยใช้ได้เลยนะตัวนี้ มันเป็นตัวที่ซ่อนอยู่ จริงๆที่ผมเห็นในข้อมูลอีกมันจะมี monster อันนี้ อีก3หรือ4ตัวไม่รู้นะ monster แปลกๆเงี้ยตัวแปลกๆเงี้ยมีอีก3 หรือ4ตัวแต่ไม่รู้ว่า มันจะเรียกจาก แบบนี้หรือเปล่านะครับ แต่มันมีอีกแหละนะฮะแต่ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมยังไงเดี๋ยวผมจะเอามาลงให้อีกทีหนึ่ง นะเรามาดูกัน ตอนนี้มันอยู่ในโหมดต่อสู้แล้ว มันจะสู้ไหมเอ่ย โอ้โหมันก็ยังสู้นะมันอยู่ในโหมดต่อสู้ เอ๊ะร้านขายของตรงไหนวะ โอเค คราวนี้เรามาดูกันว่า เราเก็บอะไรมาได้บ้างเมื่อกี้ อ๋อ สุ่ม free point นะครับมันนี่ แปด นี่ครับ free point นี่ครับ เอามาซื้อได้ แทน cash เลย สุ่ม drop จาก monster นะครับ สายฟรีเล่นได้ มีดเก็บได้ มีดจากโพลิ่ง เป็นไงบ้างเอ่ย ติดมา3 orb นะครับ โอ้โห แรงๆทั้งเลย อาชีพนี้ไม่ธรรมดานะครับ เล่นแล้วถือว่าไม่ธรรมดา อาชีพนี้น่าสนใจมากๆเลย นะครับ ถ้าใครเล่น หลายๆสายนะ แล้วมาเล่นสายนี้ผมว่า น่าจะโดนนะ แนะนำเลยนะครับ อาชีพนี้ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณคุณฤทธิเดชอีกครั้งนะครับผม ที่ให้การแนะนำนะฮะ ว่าแต่อาชีพเล่นยังไง อะไรทำยังไงนะครับผม สรุปแล้ว Class4 ไม่มี bug นะครับเท่าที่ test ที่คุณฤทธิเดช test มาทุกอาชีพไม่มี bug เล่นได้ปกตินะครับผมนะฮะ ยังไงก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับผมติดตามอะไรใหม่ๆได้เรื่อยๆนะครับผมก็ฝากอุดหนุนทางเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ